ต้องวัน
เป่าเป่าแผลน้องไหม
วันศุกร์นู่นนะ ไหนเป่าแพ้น้องดิเป่า
เป่าแผลน้องไหม
แต่ปีว่าได้อยู่ดีมั้งวันศุกร์แม่ใช่ไหมไหม
เป่าได้เป่า
หนูลาพฤหัสศุกร์ไปแล้วไงสี่ห้า
แต่อันนี้มันฉุกเฉิน
ฉุกเฉินน่าจะได้ยาวๆ
เล่าเธอไม่เห็นงานมาหรอเบอร์อื่น
ดูแลวจะได้จนตีหนึ่งหมอมาวัดไข้หมอมาจับดูตัวเหมือนตัวลุมๆหรือเปล่าแม่
อ๋อนี่มันยังไม่หมด
ลุมนี้สงสัยเชื้อยังไม่หมด
นี่
ป้าดิ
อ้าวป้า
ป้าป้าป้า นี่ลูกโทรศัพท์
เธอมองหน้าลุงทำไมอ่ะ
ป้านอนเปิดแมสบอกป้าเปิดหยองยิ้มหยองยิ้ม
ทำตลกเออ
มันตลกกันลูกเหรอ
เอาหอมหอมเออ
ตีหัวหนูเลย
เอาหอม
หายไวนะบอกน้อง
ไม่กลัวอย่าบัง
นี่ หอมมันหอม
กลัวอย่าบังกลับบ้านกันนะพรุ่งนี้บอกน้องสิ
บอกน้องว่าพรุ่งนี้กลับบ้านนะ
เฮ้ย
บอกน้องว่าพรุ่งนี้กลับบ้าน
บอกน้องพรุ่งนี้กลับบ้านนะ
อายังอุ้มน้องอยู่เลย
เร็วๆนะ
ไปไหน
อุ้ย
เอ๊ะ
นะ
จ๊ะ
มาเบียอยู่ไหนนะเอ๊ะ
เอ๊ะจ้าจ้า
เอ๊ะ
หายแล้ว หมอให้กลับบ้านแล้วครับ
ไม่ไปไม่ไป อย่ายืนขึ้น
นอนโรงพยาบาลสองคืน
สบายใจเปลี่ยนที่นอน
อยู่ห้องรวมได้ยุงกัด
แปดคน
ดีย้ายมาห้องพิเศษได้วันหนึ่ง
เอารองเท้ามาใส่ให้หน่อยรองเท้าไปไหน
มีอะไรมั่งหนีลึกไหม ได้ดูไหม
ไม่ได้ดูก็มาไม่ทันหยิบรองเท้าให้
เอ้ยงงอุ้ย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 จับไม่ได้
กลัวกลัว
จับไม่ได้
ระแวงไปงั้นแหละ โอ้โหเจ็บตรงนี้ใช่ไหมหมอทำตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ด้วยใช่ป่ะโอ้โหเศร้าเศร้าโอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่เอาไม่เอาเอาโอเคไม่เอาไม่เอาโอ้โหไม่ทำไม่ทำกลับบ้านแล้วลูกกลัวเขาแคะออกกลัวเขาจะได้ทำมันอีกไม่กลัวรองเท้าให้น้อง
เจ็บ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  เออเออ คนเฝ้า
อ๋ออ๋ออ๋อไม่ได้เดินเลยใช่ไหมอ๋อบานแม่บานทำหนูไม่ได้เดินเลยใช่ไหม
กลัวคืนนี้จะจะไข้ขึ้นอีกหรือเปล่า
โอ้โหกด
เขาเขาได้ยาแก้โรคไข้ไหม
เอามาเอาแก้ไข้สูงมา
ก็เดี๋ยว
โอ้โหไปไปไปโอ้โห
ตอนนอน
ไปไปไป
ไปบ้านกลับบ้านใช่ไหม
โอ้โหเท้าบวม ใส่ไม่ได้
บวมน้ำเกลือ
เออโอ้โห
อุ้มไปแล้ว
ได้
เราจะกลับบ้านแล้ว
กลับบ้านอย่างเดียวเลยไป
ไม่ใส่ชุดหล่อกลับบ้านเลยใส่ชุดอะไรเนี่ยฮะ
อ่ะ มาไงกลับงั้นเหรอมั้ง ไม่คิดว่าจะได้กลับไว มันมาตุ๊บตับเหมือนกัน
อ้วนน้ำเกลือหรือเปล่า
อ้วนน้ำเกลือไงสามกระปุก